สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DK Auto Review ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์แบบจัดเต็ม รีวิวตรงไปตรงมาเพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Fortuner 2025 รถ PPV ยอดนิยมที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน และในปี 2025 นี้ Toyota ได้อัปเกรด Fortuner ใหม่ให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้การขับขี่ดีขึ้นและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากขึ้น เราจะพาไปดูรายละเอียดทุกมุมว่ามีอะไรใหม่บ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner 2025 มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความดุดันมากขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ไฟท้ายก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เสริมด้วยกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพรีเมียมมากขึ้น ในรุ่นสูงสุดยังมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้ตัวรถดูหรูหรามีมิติมากขึ้น ด้านขนาดตัวถัง Fortuner 2025 ยังคงไว้ซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองและการลุยเส้นทางทุรกันดาร ความสูงจากพื้นมากพอที่จะลุยน้ำหรือถนนขรุขระได้สบายๆ พร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งในการลุยเส้นทางที่ท้าทาย เข้ามาดูที่ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ปรับโฉมห้องโดยสารให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุตกแต่งใช้หนังและวัสดุคุณภาพสูง เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับตัวรถ แผงคอนโซลออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายขึ้น จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงมาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัด เบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้ที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เบาะแถว 2 และแถว 3 สามารถปรับพับได้ง่ายเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้านขุมพลัง Toyota Fortuner 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน โดยเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ส่วนเครื่องยนต์เบนซินยังคงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดและการตอบสนองที่ดี โตโยต้ายังเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับ Fortuner 2025 ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง Toyota Safety Sense ที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบช่วงล่างของ Fortuner ใหม่ได้รับการปรับจูนให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับขี่บนถนนครุขระหรือเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับของแต่ละคน สำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่มีพื้นที่กว้างขวาง Toyota Fortuner 2025 ก็ยังคงตอบโจทย์ได้ดีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะนั่งสามารถพับปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้ ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายตลอดการเดินทาง และยังมีช่องชาร์จไฟสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือการปรับปรุงระบบเชื่อมต่อและความบันเทิง Fortuner 2025 มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการเชื่อมต่อไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL และฟังก์ชันควบคุมด้วยเสียงที่ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น ส่วนราคาของ Toyota Fortuner 2025 ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า โดยมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายระดับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2025 ถือเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางไกล สำหรับใครที่กำลังมองหารถ PPV ที่แข็งแกร่งทนทานและมีฟีเจอร์ครบครัน Fortuner ใหม่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DK Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับรถยนต์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ